เครียดมากเพราะปัญหาผมร่วงผมบาง อันนี้เป็นคอมเมนต์จากคุณหมวยคนสวยนะครับ เขียนมาบอกว่าตอนนี้เครียดมากไม่รู้ว่าต้องใช้วิธีไหน แก้ผมร่วงแล้วก็ผมมันบางลงทุกวัน ใช้แชมพูมาหลายยี่ห้อ มันไม่เห็นผล จนกว่าจะมาเจอ Havilah เนี่ยครับ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยราคามันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ก็อาจจะใช้เวลาคิดนาน แต่ต้องบอกเลยครับราคาสูงเนี่ยคุณภาพมันยิ่งดี ลูกค้าตัดสินใจซื้อใช้นะครับ ทุกคนบอกเหมือนกันหมดบอกว่ารู้อย่างเงี้ยซื้อใช้นานแล้ว ถ้าเกิดผมร่วงแต่ยังไม่บางก็ใช้แชมพูอย่างเดียว แต่ถ้าบางแล้วให้ใช้แชมพูคู่กับแฮร์โทนิกชุดแรกเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกแล้วครับว่าผมเริ่มร่วงน้อยลง ลูกผมเนี่ยก็จะเริ่มขึ้น ส่วนชุดที่2นะครับลูกผมมันจะทยอยขึ้นมาแล้วก็ยาวจนปกคลุมหนังศีรษะ แล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับลองไปดูรีวิวหลาย ๆ รีวิวของ Havilah ก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจใช้อยากให้มั่นใจแล้วก็อยากให้วางใจครับใช้ Havilah แล้วก็เลิกเครียดเรื่องผมร่วงไปได้เลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Havilah ดูแลไปนะครับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้ที่คอมเมนต์นะครับ